เพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ปลาคอใหญ่ขึ้นเพื่อนๆเบิ่งดูโห ปลาคอขึ้น ตรงปลาผักบุ้งนะคะเพื่อนๆเลย ตัวบักใหญ่เลยอ่า นี่นะคะบ้านนาหลังน้อยของยายจ๋านะคะเพื่อนๆนี่ กับบ่มีหยังได้ยายจ๋าบ่มีหยังได้เพื่อนๆเลย อืม อืม มันก็สิค่อนข้างบ่ค่อยอยากเห็นปานใดเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวผู้ๆลอยเข้าไปตรงอันนั้นแหละเดี๋ยว นี่ รอบๆนะคะเพื่อนๆบ้านยายจ๋าบ่มีหยังเด้อค่ะเพื่อนๆอันนี้บอนหวาน บ่มีหยังอีหลีเด้อยายจ๋าเฮ็ดหยังก็บ่ค่อยสิรู้อืมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ด ผู้ๆๆหัวโผล่ขึ้นในอันนั้นแหละผู้เพื่อนๆเห็นฮอดหัว น้ำมันแห้งเนาะค่ะเพื่อนๆน้ำมันแห้งอะนะ นี่ปกติเพิ่นมาขึ้นในนี่ผู้ไปอยู่ส้นหุ้มเห็นหัวแล้วอยู่พู้ นี่ตรงปลายนิ้วยายจ๋าซี่ค่ะเพื่อนๆ ตัวบักใหญ่เลย บรรยากาศที่บ้านนาหลังน้อยของยายจ๋าเองนะคะเพื่อนๆที่บ่อสระหน้าเนาะค่ะหน้าหน้าบ้านบ้านนาหลังน้อยเนาะค่ะเนี่ย มาทำความสะอาดแน่ไปจะเฮ็ดงานเนาะค่ะเพื่อนๆไปจะทำงานเนาะค่ะเนี่ย นี่ ไปจะทำงานนะคะเพื่อนๆว่าสิให้เบิ่งปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ขึ้นเพื่อนๆลิบเข้าไปในป่าเห็นหัวดำๆอยู่เพื่อนๆลิบเข้าไปในนั้น ขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะบ่มีอย่างมากมายเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ รอบๆรอบๆบ้านนานะคะเพื่อนๆยายจ๋าก็ถ่ายบ่อยๆเนาะค่ะถ่ายบ่อยๆเนาะค่ะก็บ่มีหยังอย่างยายจ๋าว่านะคะเพื่อนๆ ไก่พ่อบ้านก็มีอยู่ สามสี่ ครัวก็เริ่มเริ่มเพาะออกมาเพาะออกมาก็บ่เยอะแต่ว่าก็พอดีเลี้ยงเลยค่ะเหมาะเลยกำลังเหมาะๆเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะเลี้ยงพวกประเภทไก่เนาะค่ะไก่พื้นเมืองไก่พื้นไก่พื้นบ้านเฮานี่นะเพื่อนๆเหมาะ เพราะว่าเพิ่นขยายพันธุ์เร็วเพื่อนๆกินง่ายอยู่ง่ายพร้อมบ่สิ้นเปลืองนี่นะคะเพื่อนๆยายจ๋าเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันนะคะนี่บรรยากาศที่ช่วงนี้ยายจ๋าเฮ็ดงานกลางคืนต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆหลายๆหน่อไม้ก็ยังบ่ได้ออกเด้อเพื่อนๆนี่ นี่ยายจ๋าเอากล้วยมาปลูก นี่ ผักติ้วที่ยายจ๋าเด็ด ที่ตัดออกไปเนาะเพื่อนๆแตก เฮาก็ไว้แกงแบบนี้เพื่อนๆนี่ยายจ๋าพัฒนายังบ่ได้เผาเนื่องจากพอสิเผามันมีลมมีหยังก็บ่เผาเพื่อนๆ บรรยากาศห้างมดแดงเนาะเพื่อนๆโอ้ห้างมดแดง แต่จะเป็นไข้หรือบ่เป็นไข้เพื่อนๆนี่ ที่นี่บ้านนาหลังน้อยอันนี้ยายจ๋าก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดอันไหนก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดว่าสิพยายามสิเฮ็ดให้มันได้ก่อนฝนแล้วก็ อ่าอยากให้รถดินเพิ่นมาถมให้เพื่อนๆนี่เป็นไปได้ยายจ๋าก็อยากเอาออกมาอีกแล้วก็ขังเพราะว่าน้ำมันสิบ่ได้เซาะนะเพื่อนๆนี่อันนี้ยายจ๋าพามาเบิ่งชีวิตของยายจ๋าเองนะคะที่นี่บ้านนาหลังน้อยถ้ายายจ๋ากับพ่อบ้านบ่ไปเฮ็ดงานก็สิมานอนนี่แบบนี้นะเพื่อนๆถ้าวันไหนมาอะนะตามเวลาที่สมควรยายจ๋าก็มานอนที่นี่นะคะเพื่อนๆมานอนที่นี่มากินที่นี่มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ที่นี่นะเพื่อนๆนี่นี่ชีวิตยายจ๋าปลานี่คือมันมีอยู่แล้วบางส่วนบางส่วนก็เอามาปล่อยนะคะเพื่อนๆแต่บ่แต่เป็นปลาธรรมชาติมากกว่านะคะเพื่อนๆช่วงที่ ยายจ๋าทำคลิปที่ป่าลงโต่งนะเพื่อนๆปลาข้อปลาเข่งปลาดุกยายจ๋าก็เทลงนี่หมดเลยนะคะเทลงนี่ นี่ เทลงนี่เอาไว้กินเนาะค่ะเพื่อนๆเอาไว้กินพอบ้านก็ใส่เยี่ยนได้ตัวใหญ่ๆใส่ปลาไหลไฟฟ้าก็ได้ตัวใหญ่ๆกันในบ่อเจ้าของนะคะนั่นนะนะเพื่อนๆนี่ เมื่อกี้นี่ปลาข้อใหญ่ขึ้นตัวใหญ่คักเพื่อนๆตัววังโลกว่าพุ่นละเพื่อนๆนี่ ยายจ๋าก็บ่ได้เอาหัวอาหารเอาอย่างมึงดูพ่อบ้านตัดเด้ รอบที่ยายจ๋าตัดทำความสะอาดหมดแล้วแต่พ่อบ้านมาตัดแทนอีกเปื้อนเบิดโอ้เพื่อนๆเอ้ย นี่ยังบ่ได้ทำความสะอาด ฟ้าลั่นบ่อยากเป็นดอกพ่อบ้านสิกุมตัดทิ้งแบบนี้ รอบๆบรรยากาศนะคะ ถนนหนทางที่ยายจ๋ารีวิวบ่อยๆนะคะเส้นทางนี้ขึ้นไปเริงนกทานะคะเพื่อนๆเส้นทางนี้ขึ้นไปเริงนกทาเนาะค่ะเส้นทางนี้ขึ้นไปเริงนกทานะคะเพื่อนๆนกทา เริงนกทายะโสธรนี่เป็นเส้นทางลัก เส้นทางลัดอีกเส้นนึงคือกันนะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าเอาพามาให้เบิ่งเนาะค่ะรอบๆช่วงนี้ขี้เหล็กงามค่ะเพื่อนๆยากอะต้มขี้เหล็กขายนะคะเพื่อนๆรายได้ขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณมากมายที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจนี่ปลาโคเพิ่นหมุนเข้ามาในนี่เพื่อนๆตัวบักใหญ่เนาะ ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณมากๆค่ะนี่คือชีวิตของครอบครัวเล็กๆของยายจ๋าและก็พ่อบ้านนะคะขอบคุณมากมายฝากเป็นกำลังใจให้ยายจ๋าในเด้อสู้ชีวิตค่ะนะคะเพื่อนๆเพราะว่าครอบครัวยายจ๋าแล้วก็พ่อบ้านนี่บ่ได้ห่อเงินห่อทองว่าง่ายๆนะคะเพื่อนๆบ่มีสมบัติพัสถานที่แบบอันนะมีแต่พ่อแม่ที่เพิ่นเอาไว้ให้ทำให้ไถนาเนาะค่ะเพื่อนๆบ่มีที่เพียงพอที่เฮาสิ อันเฮ็ดหยังเยอะๆแยะๆแบบนี้นะคะมีหยังก็เฮ็ดกันเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆก็บ่ได้มีหยังมากมายสิ่งใดที่ยายจ๋าหามากินหรือว่าหามาทำคลิปโชว์ก็คือเป็นสิ่งที่เราสรรหามาเนาะค่ะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้เบิ่งจะได้มีคลิปคลิปลงให้เพื่อนๆได้เบิ่งแบบนี้เนาะค่ะแล้วก็คลิปใดที่บ่สวยบ่งามลายหูลายตายายจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆส่วนไข่มดแดงยายจ๋าน่าจะบ่คือเพราะว่ายายจ๋าแหย่บ่เป็นเพื่อนๆลองไปแหย่เบิ่งแล้วมดก็กัดคักนี่ มะม่วงก็รู้สึกสิเป็นเพลี้ยเนาะค่ะเพื่อนๆก็สิบ่อันนะหั้นนะค่ะเป็นเพลี้ยก็บ่ได้กินมะม่วงแล้วได้กินแต่หัวปี ช่วงที่เพิ่นเป็นก้อนๆได้กินแล้วก็ลูกงามๆใหญ่ๆแต่ช่วงที่สิมากินสุกคือสิบ่ได้กินเพื่อนๆเพิ่นสิตายเบิดปะอะนะเพราะว่าเพลี้ยลงบ่มีผลเนาะค่ะเพื่อนๆนี่กระท้อนปีนี้จักสิได้กินบ่ขอบคุณนะคะเพื่อนๆถ้าได้กิน กระท้อนห่อต้นนี้ ปีนี้ปีนี้นะคะเพื่อนๆปีนี้ยายจ๋าและครอบครัวอาจจะไม่ได้ไปที่จันทบุรีเพราะว่ามาอยู่ภาคอิสานเนาะค่ะ อ่าแต่ถ้าปู่ปู่ย่าย่าเพิ่นมาทางนี้ก็อาจจะมีคลิปฝากเพื่อนๆนะคะเพิ่นอาจจะเอาหมากทุเรียนมาฝากพี่ป้านาอาเพิ่นทางนี้นะคะเพื่อนๆก็อ่าอาจจะได้คลิปหรือว่าถ้าเกิดว่าโชคหมานยายจ๋าถือ หวยหลายๆบาทก็บ่แน่ยายจ๋าอาจจะชวนพ่อบ้านไปอันนี้บ่แน่นะคะอันนี้เป็นการแค่พูดคุยเกริ่นให้เพื่อนๆได้อ่า อ่านฟังนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจครอบครัวเล็กๆอย่างยายจ๋านะคะ ชีวิตบ้านๆเนาะค่ะอ่า ทำนา ปลูกมันสลับปลูกมันสำปะหลังในนาข้าวนะคะเพื่อนๆที่อย่างยายจ๋าพาไปรีวิวหรือไปเบิ่งงัวบามันแดงเนาะค่ะของปู่ของย่าเป็นของครอบครัวเดียวคือของปู่ของย่าที่ยายจ๋า อยู่ณตอนนี้นะคะเพื่อนๆบรรยากาศก็เย็นสบายดีค่ะช่วงนี้ฝนบ่มี ต้นบักมี่ต้นนี้ก็แบบใหญ่สองหน่วยแบบใหญ่เพราะว่ายายจ๋าให้ย่าเอาไว้แค่นี้เนื่องจาก ฝั่งทางมีมีอีกสามหน่วยอยากซิมเบิ่งว่ามัน มันหวานหรือมันบ่หวานเพราะว่าตั้งแต่สิบปีที่แล้วที่ยายจ๋าปลูกมา อ่า จำบ่ได้รสชาติว่าหวานหรือบ่หวานเพื่อนๆเนื่องจากเราปลูกแล้วเราไม่ได้อยู่ส่วนมากย่าก็สิต้มไปขายแบบนี้นะเพื่อนๆรอบนี้ยายจ๋าเลยบอกว่าย่าอย่าเพิ่งต้มเบิดเด้อทิ้งไว้ซิมเบิ่งว่ามันสิเป็นอะไรแต่ถ้ามันบ่คือก็สิ อ่าให้ย่าเอาไปขายเบิดแบบนี้เนาะค่ะนี่ก็เป็นเป็นเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเพื่อนๆบ้านนาหลังน้อยหลังเล็กๆของยายจ๋านะคะฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังแรงใจแวะมากินน้ำกินท่านำอยู่เด้อค่ะขอบพระคุณมากมายนะคะเพื่อนๆ